ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือหน้าไม้จิ๋วครับที่ใช้ไม้จิ้มฟันเป็นลูกดอก ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากๆ ในหมู่เด็กวัยรุ่นชาวจีน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ของเล่นนี้ถูกสั่งห้ามขายในหลายเมืองแล้ว เพราะว่าอันตรายเกินไปครับ หน้าไม้จิ๋วนี้กำลังได้รับความนิยมในหมู่เด็กนักเรียนชั้นประถมและมัธยมทั่วประเทศจีนนะครับ โดยเด็กๆสามารถซื้อหาได้ง่ายผ่านเว็บไซต์ต่างๆ และร้านขายของเล่น โดยมีราคาตั้งแต่ สิบ หยวนถึง หนึ่งร้อย กว่าหยวน หรือตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง ห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งร้านค้าบอกครับว่าสินค้าขายดีมากจนหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วครับ และคลิปสอนเทคนิคการทำหน้าไม้จิ๋วก็แพร่สะพัดในอินเทอร์เน็ตด้วยครับ ขณะเดียวกันสื่อต่างก็รายงานถึงอันตรายของของเล่นชนิดนี้นะครับ โดยระบุว่าหน้าไม้จิ๋วที่ใช้ไม้จิ้มฟันเป็นลูกดอก สามารถยิงได้ไกลกว่า ยี่สิบ เมตรครับ แล้วก็สามารถใช้ตะปูเหล็กเป็นลูกดอกแทนได้ด้วย นอกจากนี้ความเร็วของการยิงทำให้ลูกดอกไม้จิ้มฟัน สามารถยิงลูกโป่งแตก และยังยิงทะลุกระดาษแข็งได้ และหากเปลี่ยนเป็นเข็มโลหะ ก็จะกลายเป็นอาวุธร้ายแรงครับ ล่าสุดครับหลายเมืองอย่างเช่นเฉิงตู คุนหมิง และฮาบิน ได้สั่งห้ามจำหน่ายของเล่นชนิดนี้แล้วนะครับ และผู้ปกครองจำนวนมากก็ได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ประกาศห้ามจำหน่ายทั่วประเทศครับ